ครับ วันนี้ก็จะพากันไปปลูกทุเรียนนะครับ ด้วยสารอุ้มน้ำ หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือโพลิเมอร์ นะครับผม นี่ก็เพิ่งขนทุเรียนกันเสร็จนะครับ หลายต้นเลยประมาณ ยี่สิบ กว่าต้น โดยใช้สารอุ้มน้ำตัวนี้นะครับ ช่วย ในการ ลองก้นหลุมนะครับ เพื่อให้ซับน้ำได้มากขึ้นนะครับ ถ้า พร้อมแล้วก็ไปปลูกทุเรียนกันเลยที่ต่างจังหวัดนะครับ ครับแล้วเราก็เพิ่งมาถึงจุดหมาย แล้วก็เพิ่งขนต้นทุเรียนลงมาจากรถเสร็จนะครับ เราก็จะทำเอาต้นทุเรียนเนี่ยมาปลูกต้นตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับผมจำนวน ยี่สิบ กว่าต้น สำหรับวันนี้เนี่ยคงยังไม่ได้ปลูก คงต้องวางแนวก่อนกับขุดหลุม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามาที่นี่เหมือนกันมาปลูกต้นอะโวคาโดนะครับเนี่ยครับจำนวน หก ต้น โดยใช้สารอุ้มน้ำแล้วก็ น้ำหยดช่วยด้วย แต่อาทิตย์นี้เนี่ยเราจะมาปลูกต้นทุเรียน โดยใช้สารอุ้มน้ำเหมือนกัน แต่ไม่ใช้น้ำหยดนะครับ โดยเราจะทดลอง ใช้สารอุ้มน้ำเนี่ยให้ความชุ่มชื้นระหว่างที่เราไม่อยู่นะครับ ก็คือประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ที่เราไม่อยู่แล้วเราจะกลับมาเนี่ยรดน้ำต้นไม้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ เราจะมาทดลองดูว่ามันจะอยู่หรือจะเป็นนะครับผม แล้วก็เรามาเริ่มวาง แนวกันเลยสำหรับแนวนะครับ ก็คือ หกคูณหก หกจุดห้า นะครับ คูณ หกจุดห้า นะครับ ระยะห่าง ก็ วันนี้เดี๋ยวพอวางแนวเสร็จก็จะขุดหลุมต่อนะครับ จำนวน ยี่สิบ กว่าหลุมนะครับ อ่า มาถึงตอนเย็นเดี๋ยวเราจะผสมสารอุ้มน้ำทิ้งไว้นะครับ พรุ่งนี้เช้าน่าจะ ได้ลงต้นทุเรียน วันนี้ ขุดทั้งวันเลยขุด หลุมนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลุม ยังไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปขุดอีก เอ่อ สิบสอง หลุม พอดีฝนตกก่อนก็เลยเลิก นะครับ เดี๋ยวนี้จะมาผสม โพลิเมอร์ สารอุ้มน้ำ อัตราก็คือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะครับ ก็จะเป็นข้างในมันจะเป็นผง อ่า เป็นก้อนขาวๆนะครับ ใช้ช้อนตวงผสมใส่ ถังเตรียมไว้แล้ว ผสม ที่เขาบอกไว้ เขาบอกว่าให้ผสม ใช้เวลา สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ก่อนเอาลองก้นหลุม แต่พอดี ผมเดี๋ยวผสมค้างคืนไว้เลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำให้มันพองตัว เดี๋ยวมาดูกัน ช้อนที่เจ็ด ชั้นที่แปด และนี่ก็คือ สารอุ้มน้ำนะครับผ่านมาคืนหนึ่งมันก็อมน้ำ จนพองตัว นะฮะ ดู เดี๋ยวจะเอาไปลอง ก้นหลุม นะครับ เวลาฝนตกเวลาอะไรมันก็สามารถอุ้มน้ำได้อยู่ก้นหลุม นะครับเดี๋ยวสารพวกนี้ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับประมาณ สองปีสามปีหรือปีหนึ่งแล้วแต่ อายุการใช้งานมันจะย่อยสลายไปเอง นะครับไม่เป็นไม่มีผลกระทบไม่มีผลข้างเคียงต่อพืช แล้วก็ เราจะไปเอาไปลองก้นหลุม ก่อนที่จะเอาทุเรียนลง นะครับ
วัดดิ
วัดหลุม เดี๋ยวจะเอา สารอุ้มน้ำลองก้นหลุม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น่าจะหลุมที่ห้าหลุมที่หกแล้ว
ทดลองทดลอง
ทดลองปลูก ลองใช้สารอุ้มน้ำลองก้นหลุมแล้วก็รอบๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาลด ตัวอยู่กรุงเทพแต่ต้นต้นไม้อยู่ต่างจังหวัด
เอามาลองอีกที อืมพอ
อ่า
คัตเตอร์คัตเตอร์อันนี้เรา
นี่
ลองกันแมลง
อันนี้ ลอง
กันแมลง
ก้นหลุมกันแมลงใช่ไหม
กันปลวก
กันแมลงกันปลวก
เอาคัตเตอร์มา
ทำกันเอง ต้นทุนไม่มี คนขุดหลุมก็คือป๋า
โอ้มีรากขดเยอะ
อืม
ต้องตัดรากขดทิ้ง
แล้วก็ นี่นะ
นี่ นี่
ก็เขาบอกว่าถ้าเกิด มันมีรากขดมันจะยังไงนะป๋า
แต่ต้นไม่โต
ต้นไม่โต
อืม
ต้นมันจะไม่โต ต้องตัดรากขดออก
นี่ อ่ะให้ดู
นี่รากขดอันนี้นะ
นี่นี่นี่ขดนี่
นี่นี่ ขดม้วนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ไหน
มันจะไม่โต
ไหนนะคะชี้หน่อย
เห็นไหม
อ่าเห็นแล้ว
อ๋ออันนี้ใหญ่ นี่รากขด ย้อนแสงป่ะ อ่ะ
รากขดนะตีเอาเองนะว่าเป็นเลขอะไร
ไหนไหนดูซิเลขอะไร
ก็ดู ดูกันวันไหนก็ตีเอาเองว่าว่าเลขอะไร
อ่ะใส่
นี่เราจะใส่สารอุ้มน้ำแล้ว ลองก้นหลุม แล้วก็ลองไปเลย ทุเรียนต้นทุเรียนวางลงลงไปเลยนะครับ
อ่ะบอยจับ จับ
จับจับตรงให้ต้นให้มันตรง ก็ดินลงไปหน่อย ลงไปสักนิดนึงแล้วก็ลอง ลอง
ใส่สารอุ้มน้
อุ้มน้ำ
ำลองลอง
ไปรอบๆอีกหน่อยรอบหนึ่ง เพราะที่นี่มัน ร้อนมาก กลัวว่าทุเรียนมันจะ ไม่ได้น้ำแล้วมันไม่ค่อย ตัวอยู่กรุงเทพ ทดลองปลูกถ้าเป็นเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ดูอีก ถ้าตายก็เดี๋ยวจะมาอัดให้ดู เสร็จหนึ่งหลุมหลุมต่อไปก็เป็น เป็นแบบนี้แหละครับ บอกอย่ากบข้างบนอย่าเอาดินกบข้างบน เห็นตาบอกว่า มันจะปล่อยให้รากเดินใช่ไหม
ลากหายใจ
รากมันหายใจอยู่ข้างบน
เดินข้างบนนะ
รากมันเดินอยู่ข้างบน ย้อนแสงไหมหนู ถ้าย้อนแสงต้องมาถ่ายอีก นี่ ลงอันนี้น่าจะเป็น หมอนทอง ก้านยาวอยู่สองนู่นสองต้นนั้นเอาไว้ดูแลใกล้ๆก้านยาว เด็กรดน้ำต้นไม้รดต้น ทุเรียน นู่นป๋ากำลัง ขึงสแลนนะครับไม้ลวกยังไม่พอกำลังโทรสั่งอยู่ ที่อากาศร้อนเพิ่งเอาทุเรียนลงเสร็จต้องเอา น้ำตามหน่อยเพราะดินมันร้อนนะครับ แต่ก็ได้รดแค่แค่วันนี้เดี๋ยวก็กลับกรุงเทพละ แล้วก็ไม่ได้รด ส่วนวันที่ไม่ได้รดก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ <laughs> สารอุ้มน้ำไม่รู้จะได้ผลไหม นี่ทดลองปลูกก่อน วันนี้ลงไปเฉพาะทุเรียน ยี่สิบสามต้นนะครับแต่ถ้าเกิดได้ผล น่าจะอ้อยฝั่งนี้ตรงนี้น่าจะ ขยายทุเรียน ออกไปอีก แต่ต้องรอตัดอ้อยก่อน นี่กระต๊อบที่พักพิง สำหรับหลบแดดหลบฝน อันนี้ ขยันนะครับแรงงานพม่าจ้างมารายวัน วันสามร้อยรดน้ำทั้งวันเลยไม่รู้ว่าดีดหรือเปล่า ไม่หยุดเลยถ้าหยุดก็พูดอย่างเดียวเลย นะครับ ต้องเรียกมาทำงานถึงจะหยุดพูด เดี๋ยวไปช่วยป๋าก่อนนะครับแค่นี้แหละ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ